เบื่อเบื่อคีบตุ๊กตา เราก็มาคีบของกินของใช้ที่ไทซ่ากันค่ะ ตู้นี้จะเป็นขาตั้งกล้องนะ อยู่ในกล่องทรงยาวแบบนี้ เราก็จะคีบช่วงปลายๆกล่องนะคะ อ่ะ จะมาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นวุ้นเส้นก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตก ดูรีวิวมาเขาบอกว่าอร่อยเหมือนกันนะ ลองหน่อยไหม ไม่ทันและได้ไปแล้ว ปลาร้านี่ก็ไม่ได้กินเองนะคะ แต่น้องที่ทำงานเขาชอบ เดี๋ยวเอาไปฝากสักขวดละกัน อุ๊ย ชานมอันนี้อร่อย ติดใจจากรอบที่แล้ว เอาไปด้วยดีกว่า ว่าคีบขวดนอนๆไม่ได้เลย งั้นคีบขวดตั้งนี้แล้วกัน นั่น แถมมาอีกขวดด้วย แต่ขวดที่นอนอยู่ด้านหน้านี่ก็เหมือนจะไหลลงมาแล้วนะ เดี๋ยวลองสะกิดดูค่ะ ไม่ได้ ถอยไปข้างหลังหน่อย เออ ประมาณนี้ประมาณนี้ นั่นแหละ ยังวนเวียนอยู่กับตู้น้ำชาเขียวค่ะ เลือกเล่นที่ฝาขวดตั้งๆนะคะ นี่แบบนี้ นั่น อันนี้ก็อร่อยอยู่นะ เอาติดไปสักขวดดีกว่า คือมาเล่นที่เนี่ยอารมณ์เหมือนเดินซูเปอร์มาร์เก็ตเลยค่ะ ว่าเล็งฝาขวดไม่แม่นเลยแฮะ วิอันนี้ลงตรงอยู่นะ นั่น ก่อนกลับคีบไอติมไปกินสักหน่อยดีกว่า ถ้าคีบเต็มๆมันดีดเข้าตู้แฮะ ถ้างานต้องจิกที่ฝาหรือที่ก้นถ้วยดีกว่า เออ มันก็ดีดแหละ แต่ก็เด้งลงปล่องนะ นี่ พอได้ละมั้ง ได้น้ำได้ไอติมแล้ว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ